สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook และแฟนเพจ SG Breeding Service ทุกท่านนะคะ วันนี้พามาดูผลงานเจ้า วี แอล Rojo บารอน เจ็ดทับหนึ่งสองศูนย์ ที่บ้านมะค่า ตำบลธารละหลอด อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ก็อยู่กับคุณพี่
พงศภาครับ
พงศพักนะคะ วันนี้พามาดูผลงานเจ้า วี แอล Rojo บารอน เจ็ดทับหนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้เฟรมตัวค่อนข้างที่จะเด็ดมากๆ เหลี่ยมตัวสวยกล้ามเนื้อลึกแล้วก็ย่นมากๆนะคะ ตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วคะ
สองเดือนครับ
สองเดือนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ผลงาน พามาดูตัวจริงของผลงานลูกเจ้าบารอนกันบ้างนะคะ ตัวนี้เกิดกับแม่ลูกผสมบามันสีแดงเนาะ บามันสีแดงตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูกวัว
สองเดือนครับ
สองเดือนแล้ว สองเดือนแล้วนะคะ ทำไมถึงได้เลือกปรับใช้เป็นตัวพ่อพันธุ์ของเจ้าบารอนนะคะ ตัวนี้
เพราะว่าผมชอบแบรนด์ เอส จี ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ผมว่าบารอนนี่จะจะลูกเส้นหลังตรงดีครับ
เส้นหลังตรงนะคะ ตัวนี้อายุสองเดือนแล้ว ต้องบอกว่าเนื้อหนังมาเต็มมากนะคะ เป็นวัวที่โครงสร้างกระดูกสวยมาก แล้วก็เหลี่ยมตัวชัดเจนค่ะ ดูเส้นหลังมา มาตรงมาก ตัวนี้อายุแค่สองเดือนนะคะ อายุแค่สองเดือน
ครับ
สองเดือน แล้วในส่วนของของเอ่อแม่ของเขาก็ตัวนี้เป็นลูกตัวแรกไหมคะ
ตัวสองครับ
ตัวนี้ลูกตัวที่สองแล้วนี่เหลี่ยมตัวมาจัดเต็มมากนะคะ เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็เส้นหลังค่อนข้างที่จะตรงนะคะ กล้ามเนื้อดีมากๆ พึงพอใจไหมคะกับลูกวัวตัวนี้
ครับ พอใจครับ
หนังย่นมากๆนะคะ ตั้งชื่อหรือยังคะตัวนี้
ชื่อไหมทองครับ
ชื่อไหมทอง น้องไหมทองนะคะ น้องไหมทอง อายุสองเดือน ลูกเจ้าบารอนนะคะ เหลี่ยมตัวสวยมากๆ นี่ตัวนี้คิดว่าจะจะปล่อยไหมคะ หรือว่าเก็บไว้ก่อน
ยังยังไม่ได้คิดครับ
<laughs> ยังไม่ได้คิด อืมน้องไหมทองนะคะบอกเป็นวัวที่เหลี่ยมตัวสวยมากๆค่ะ แล้วก็หนังย่นนะคะ เหลี่ยมตัวชัดมากๆ ดูชีสกระชับแล้วก็ข้อขาแข็งแรงนะคะ ตกใจ
<laughs> ตกใจ
อันยังไหมทองเร็ว ดูแม่ลักษณะแม่ของเขานะคะ ตัวนี้แม่ของเขาเป็นวัวที่เอ่อหลังค่อนข้างที่จะไม่ค่อยตรงนะคะค่อนข้างที่จะสไลด์นิดนึง แต่ว่าตัวลูกของเขาที่ถ่ายออกมาตัวผลงานของบารอนเนี่ยปรับแก้ได้ดีในส่วนของเส้นหลัง วัวเส้นหลังตรงมากๆ แล้วก็กล้ามเนื้อลึกนะคะ
ครับ
กล้ามเนื้อลึกดูเป็นแปลงลบกระดานเลย ต้องบอกว่าโตขึ้นน่าจะสวยจัดเลยค่ะสำหรับเจ้านี้เจ้าไหมทองนะคะ น้องไหมทองกล้ามเนื้อขอสอบถามเป็นท้ายคลิปเนาะฝากสำหรับพี่ๆที่เลี้ยงวัวตอนนี้เลี้ยงมาแล้วห้าปีเดี๋ยวสอบถามว่าตอนนี้ที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้การจัดการด้านอาหารตอนนี้ทำยังไงบ้างคะ ก็คือให้เป็นหญ้าหรือว่าให้เป็นเป็นอาหารข้นซะส่วนใหญ่
ให้เป็นหญ้าครับ ปลูกหญ้าไว้ครับ
โอ้ทำแปลงหญ้านะคะ
แล้ว ครับให้อาหารเสริมนิดหน่อยครับ
อาหารเสริม
แล้วก็เก็บฟางมีฟางให้กินครับ
ค่ะ หญ้าเลี้ยงที่นี่ใช้เป็นหญ้าอะไรคะปลูก
ใช้ใช้แพงโกล่าครับ
โอ้เลี้ยงแพงโกล่าเนอะค่อนข้างที่จะโปรตีนในส่วนของอาหารหยาบโปรตีนค่อนข้างสูงนะคะตัวแพงโกล่าค่ะแล้วก็ให้อาหารเสริมบ้างต้องบอกว่าดูวัวค่อนข้างที่จะสุขภาพดีอยู่นะคะต้องบอกว่าวัวที่นี่ก็รูปร่างค่อนข้างที่จะดีสมส่วนช่วงหน้าแล้งก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวสอบถามเป็นคำถามสุดท้ายว่า ที่เลี้ยงมาห้าปีค่ะก็คือมีประสบปัญหาทั้งในส่วนที่ในส่วนที่วัวมีราคาสูงแล้วก็ในช่วงนี้ที่วัวราคาต่ำวันนี้รู้สึกว่าจะ คิดเห็นยังไงกับการที่จะเลี้ยงวัวต่อไปในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ผมก็ อยากให้บอกเกษตรกรทุกคนครับ
ค่ะ
อยากให้แบบ อดทนไว้ก่อนครับในเรื่อง
ค่ะ
การเลี้ยงวัวหรือทำอย่างอื่นเกษตรกรครับ
ค่ะ
ก็ต้องสู้ครับ แล้ววัวก็ เราไม่ใช่ มันจะใหญ่ภายในปีนี้
ค่ะ
เราต้อง สะสมไปเรื่อยๆครับและพัฒนา
ค่ะ
ในเรื่องสายพันธุ์ครับ
ใช่ค่ะก็คือแนวคิดก็คือเราก็เลี้ยงไปก่อนในการเลี้ยงก็พัฒนาไปเรื่อยๆพอช่วงเวลาวัวที่เกิดราคาสูงขึ้นมามันก็จะ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อคุ้มกับต้นทุนที่เราลงทุนไปนะคะสำหรับวัวที่บีดมาตัวนี้ก็ถือว่าสวยอีกหนึ่งตัวเลยถึงขั้นต้องมาจากห้วยแถลงมาดูกันเลยนะคะต้องบอกว่าคุ้มมากๆสำหรับเจ้าบารอนนะคะลูกบารอนอ่าตัวนี้ท้องหมดหรือยังคะวัวในฝูง
ท้องแล้วครับตัวนั้นท้องทอยของ SG ครับ
โอ้เจ้าทอยนะคะเดี๋ยวรอมาถ่ายเจ้าทอยต่อเลยนะคะตอนนี้กี่เดือนแล้วคะท้อง
ครับ ตัวนี้แปดเดือนนะครับ
โอ้แปดเดือนแล้วใกล้คลอดแล้วสวยมากๆค่ะตัวนี้หลังตรงดีเจ้าทอยนะคะตัวนี้เป็นตัวผู้ก็เดี๋ยวขอจบพาการพามาดูผลงานของที่นี่นะคะเดี๋ยวเป็นวิดีโอหน้าจะพาไปดูเป็นผลงานที่ไหนพี่ๆสามารถ request หรือว่าส่ง inbox เข้ามาได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปถึงที่เลยสำหรับทริปต่อไปจะไปเป็นผลงานตัวไหนเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันค่ะก็วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ